คลิปที่สองขอลองทำยาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าคลิปแรกที่ทำไป ตั้งชื่อช่องไม่เป็นค่ะ ไม่รู้ไปตั้งชื่อช่องตรงไหน ก็เลยคิดว่าสงสัยเป็นเพราะมันสั้นไป งั้นลองทำยาวๆดูนะทุกคนค่ะ ดูให้หน่อยนะ เพราะว่ามือใหม่จริงๆค่ะ ไม่เคยทำตั้งชื่อไม่เป็นเลยค่ะ พาดูต้นไม้ก็แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นคลิปยาวนะคะ พาดูต้นไม้นะคะ นี่นี่คือต้นอะไรทุกคนต้น <laughs> ลืมชื่อ <laughs> ต้นเศรษฐี <laughs> มีแต่ชื่อดีๆ ลองทำยาวๆดูนะคะ เผื่อว่ามันจะมีที่ให้ตั้งชื่อช่องเนาะ อันนี้เป็นกุหลาบหินค่ะชอบมากสวยมากเลยกุหลาบหิน ชอบมากค่ะ ทุกคนดูให้หน่อยนะ มือใหม่จริงๆ อยากเล่นด้วย อยากสร้างช่องใน YouTube ด้วยทุกคนค่ะ อยากมีรายได้เสริมนะ ช่วยสนับสนุนแม่ค้าหน่อยนะ ดูด้วยนะทุกคน อันนี้ลองทำคลิปยาวดูนะคะ ว่าต้องยาวแค่ไหนมันถึงจะมีที่ให้ใส่ชื่อ <laughs> ตั้งชื่อเรื่องไม่เป็นนะอ่ะตั้งเป็นลองแล้วทุกคนค่ะ ติดตามดูเป็นกำลังใจแม่ค้าหน่อยนะ